เดี๋ยวเราจะมีรูปดาราขึ้นมาให้บนจอใหญ่ของเราให้ทายว่าอาชีพของเขาก่อนที่จะเป็นดารานั้นเขาเป็นอะไรมาก่อนจากทั้งหมด10ตัวเลือกที่เรามีอยู่นี้ ทั้งหมดมีทั้งหมด5ข้อตอบถูก3ใน5ข้อคุณก้อยรับไปเลย
ค่ะ
10,000 บาท เริ่มข้อที่1ฮะ ป้องนวัด
โอ๊ย
ดูจากพี่ป้องแล้ว
คนนี้หนูรู้
หนูรู้เหรอทำไมถึงรู้ทำไมถึงรู้
ไอ้ เรื่องผู้ชายขอให้ถามให้บอกจะตอบให้ พี่ป้องณวัฒน์เนี่ยเป็นผู้ชายที่ดูดีอ่ะดูแน่นดูแบบอ๋ออบอุ่นอ่ะ
ดูดี
จริงนะหนูดูจากลักษณะขรึมๆมีการแบบเล่นนิดๆหน่อยๆแต่หน้าตาเบ้าหน้าทรงผมหุ่นต่างๆหนูว่าเขาน่า
เบานะ จะ
จะเป็นอาชีพ
อาชีพ
รู้เปล่ารู้เปล่า ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
พี่จะบอกน้องให้น้องเอ้ย เลือกพี่เนี่ยถูกแล้วเนี่ย
พาไทยเหมือนกัน โรงเรียนเดียวกัน
เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง
มั่นใจมั่นใจ
1,000,000%
รู้จริงหรือไม่หรือว่าเดาเอา
เคยเห็นสัมภาษณ์
ไปดูเฉลยกันจ้า
สวัสดีครับป้องณวัฒน์นะครับสำหรับงานที่ทำมาก่อนนะเป็นนักแสดงในวันทุกวันนี้แหละครับ ก็อาจจะมีคนเคยรู้บ้างนะครับ
นี่ ตื่นเต้า
เคยเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังมาก่อนครับ
ถูกต้อง ยอดเยี่ยม
เก่งมากน้องเอ็ม
ยอดเยี่ยม โอ้แสดงว่าเนี่ยเรานี่เรื่องผู้ชายเนี่ยเรารู้หมดอะ
บอกแล้ว เรื่องผู้ชายให้ถามน้องเอ็ม
ขอให้บอก
ได้ไปแล้ว1ข้อครับผม